สวัสดีจ้ามาจ้ามาลุ้นลาวสตาร์ของวันที่สิบสี่พี่น้องตรวจของวันที่สิบสามก่อนบนเพิ่นออกสี่สามสามล่างออกหนึ่งสามสูตรคำนวณบนไปเข้าอยู่ ไปเข้าอยู่เอ่อ ล่างเพิ่นเนาะจ้ะเนาะสูตรบนนี่ ไปเข้าอยู่ล่างเพิ่นว่าสั่น หนึ่งสาม สูตรบน เข้าล่าง เข้าตาสามเนาะเสียดายจัดเลขสามไว้หมดนี่พี่น้องสูตรล่างบ่เข้าเด้อจ้ะเด้อสูตรล่างบ่เข้าก็ถือว่าเข้าเข้าหนึ่งสามตรงนี้ แต่ว่าไปออกอยู่ล่างเพิ่น วิ่งรูดบ่เข้าเลขออกสามสามบวกกันเป็นหกมาลุ้นต่อของวันที่สิบสี่กันจ้ะพี่น้อง วิ่งรูดอยู่ที่ หกมันจะมาบ่เนาะจ้ะเนาะมันจะหลุดคือวันที่สิบสามบ่ แม่มิลาวลาวสตาร์ลงแล้วก็สิเอาฮานอยลงเอาลาวพัฒนาลงเด้อจ้ะเด้อลาวพัฒนาก็ออก กับเขาเนาะพี่น้องเนาะฮานอยนึงได้กินขนมทุกมื้อผู้ใดชมฮานอยเป็นเขาไปชม เป็นแนวทางของลาวสตาร์วันที่สิบสี่สูตรคำนวณบนจะหลักสิบหลักหน่วยสิบได้หกได้สี่ได้ห้าหลักหน่วยได้ สี่ได้ห้าได้หกพะนะเลขสวยสวย มันจะมาบ่พี่น้องมันคืองามแท้ หกสี่ สี่สี่ห้าสี่ห้าห้า ห้า ห้าสี่ห้าห้า วิ่งหลุดบนล่างจะมาบนนอ มันคือหลุดละพี่น้อง ที่หก เอาลืมเบิ่งกระดาษเด้อพี่น้องเด้อหยับง่ายก็อย่าวิ่นหัวเด้อพี่น้องแม่เวลาตั้งเวลาตาแม่เวลาสิจ้องแตะกระดาษเนาะบางที่ก็หลุดออกจากกล่องเด้ก็ขอโทษขออภัยละจ้ะ สุดคำนวณล่างจ้ะ หลักสิบหลักหน่วยสิบได้หกได้หนึ่งได้สี่หลักหน่วยได้แปดได้เก้าได้ศูนย์แม่เวลาจัดเลขศูนย์เข้าได้อมื้อนี้เด้อ หก หกศูนย์ เลขติดศูนย์หนึ่งศูนย์ สี่ศูนย์ เลขออกเบิ้ลสามสามเนาะเลขศูนย์มันต้องติดมาละถ้าเลขออกเบิ้ลมันต้องติดเลขศูนย์มาละพี่น้องว่าบ่ เอาเอาตัวนี้ใส่ด้วยหกเก้า วิ่งรูดบนและล่างที่หก เอาหยังใส่พี่น้องเอาศูนย์บ่ไม่เป็นไรก็มักเลขศูนย์เนาะเบิ่งมันจะมาบ่เด้อแต่เด้อนี่ชอบเลขศูนย์เป็นส่วนตัว เอา อันนี้คือลาวสตาร์ออกบ่ายสามสี่สิบห้านาทีจ้ะเอาลาวสตาร์ลงแล้วสิเอาฮานอยลงเอาลาวพัฒนาลงนะแต่เด้อหวยรัฐบาลว่าสิเอาลงกับบ่ได้เอาลงดอกกะทิเว้าไปนำหวยฮานอย รัฐบาลความฝันกะสิเว้าลงไปนำฮานอยเด้อจ้ะเด้อพี่น้อง อ่าเข้าไปชมเบิ่งเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดคลิปบ่เฮ็ดคลิปอ่า ของรัฐบาลนะจ๊ะเพราะว่าวิวบ่มี อัน บ่รู้คือกันพี่น้องเอาเขาค่อยเข้าไปชมเบิ่งแม่ลาสิเอาของรัฐบาลลงไปในฮานอยของมื้อนี้ของวันที่สิบสี่เนาะจ้ะเนาะลุ้นวันที่สิบหกแล้วจ้ะของรัฐบาลประมาณนี้จ้ารวยๆกันทุกวันเจอกันในคลิปต่อไปสวัสดีจ้ารวยๆจ้า